โอเค
And oh,
เดี๋ยวเราจะลองชิมไหนเดี๋ยวนี้ไหมมีพอดีซื้อขนมทิ้งแล้ว
What are those? What are those?
Bananas, fried bananas.
Oh, crab.
Yeah.
<laughs>
Big.
Where you can buy this one?
Right here.
Oh, I like it.
It's very good.
นี่ก็คือบรรยากาศร้านขายของที่นี่นะคะ นี่เป็นร้านเล็กๆเราก็ซื้อกล้วยฉาบมาค่ะ2 อัน 5 เหรียญนะคะอุดหนุนเขาหน่อยค่ะเป็นสินค้าแบบว่าพื้นบ้าน ที่นี่ก็มีขายสับปะรด มีขายสับปะรดขายกล้วย เดี๋ยวจะเข้าไปดู ข้างในเข้าตรงไหนเอ่ย